โอ้ ครอบครัวเห็ดเผิ้งอีกแล้วพี่น้อง ตั้งจุดมูดกีดมีดอยู่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มาแล้ว มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้ว โอ้ย ย่างขึ้นเขาหอบแหกๆ เลยพี่น้องจ้า พี่น้องก็สิได้ยินเสียงรถหอบแหกๆ เด้อ กินข้าวก็บ่แล้วแม่จ้า เพิ่นจะพามาป่า เดี๋ยวจั่งกลับไปกินใหม่ เดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันนะคะ ว่ามื้อนี้รถจะได้เห็ดหยังบ่ ติดตาม โอ้ ตรงนี้งามคักพี่น้อง โอ้ แกะดังกึบโลดพี่น้องจ๋า ป๊าดโถ สมางามคักแน่แต่จ้า สามดอกจ้า โอ้ย แน่นอิงติ่งเลยพี่น้องค่ะ โอ้ พุ้น บักอย่างคักเลยจ้ะ ตัดขาพี่น้อง ตัดขา บ่ตัดขาคือคลิปที่แล้วพ่อใหญ่เก็บนะคะ มีแต่ขี้ดินไปฮอดบ้านพี่น้องจ้า ตัดขาออกจากป่านะคะ เห็ดเพิ่นก็จะได้มีเชื้ออยู่ในป่านี่ต่อไปนำจ้า หั่น งามบักอย่างคักจ้ะ โอ้ย เห็ดบักอย่างงามเลยพี่น้องจ้ะ อ่อนซ้อนหลายจ้ะ ปีนี้ฝนดีพี่น้องคะ ฝนดี เห็ดมาเร็ว ปีกายนี่จนว่าเดือนตุลาจั่งได้เก็บเห็ดนะคะ พี่น้องจ้ะ ฝนบ่ดีปานใดปีกายนะคะ ปีนี้นี่ โอ้ ฝนดีคักกะพี่น้อง แล้วก็ดีใจได้มีคลิปเก็บเห็ด แล้วก็ดีใจได้กินเห็ดนำละพี่น้องจ้ะ ว่าน่ะ งามบักคักจ้ะ แข็งปึกค่ะพี่น้องจ้ะ ดอกกำลังงาม ส่ำนี่พอดีกินจ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานนี่เพิ่นจะดอกใหญ่ค่ะ ถ้ากินคนเดียวนี่ดอกเดียวก็อิ่มเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นดอกใหญ่แฮงจ้ะ แล้วก็แน่นนำนะคะ แน่นปึกเลย เออ ดีต่อใจนักหนาพี่น้องจ้า อุ้ย ตัดเห็ดขาวนไปจ้ะ อ่อนซ้อนหลาย ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่ให้มีเห็ด ที่ได้มาพ้อเห็ดจ้า ลงคลิปหยังไปก็ให้มีคนเบิ่งหลายๆ ปังปังปังจ้า ไปต่อค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้า โอ้ย พี่น้องจ้า มีอีกดอกหนึ่งจ้า เบิ่งแน่นั่น ตาฮักแฮงจ้า เห็ดกอเปาะอยู่ โอ้ย อู้ แน่นปึกเลยจ้ะ งัดจนสิบ่ขึ้นพี่น้อง ขาเพิ่นใหญ่แน่ๆ เลย ใหญ่อีหลีตัวละพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ป๊าด บักอย่างใหญ่เลยจ้ะพี่น้องค่ะ ขาบักใหญ่บักโตเลยพี่น้องจ้า จำข้องัดบ่ขึ้นพี่น้อง เพิ่นดอกใหญ่แฮงนะจ้ะ ดอกงามบักคักจ้ะ อ้าย ดีต่อใจคัก ป๊าด พี่น้องจ้า ดอกนี้แฮงบักใหญ่แฮงจ้ะ ปุ้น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  ดอกมันก็งามจ้ะ ว้าย สุดยอดเลยจ้ะ งามคักงามแน่พี่น้องจ้ะ ดึงดึงดึง ดึงดึงดึง แล้วก็ไปตัดขานะคะ ไป เก็บทีเดียวแล้วก็ตัดขาทีเดียว เพิ่นเกิดหม่องเดียวกันพี่น้องจ้า เบิ่งพุ้น งามบักคักบักแน่ รู้ว่าปีนี้เห็ดสิหลายจ้ะพี่น้อง บ่ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้ะ บางทีเราเว้าบ่ม่วนบ่หยังจ้ะ พี่น้องก็มองข้ามไปเด้อจ้ะเด้อ อีหล่าเป็นสาวบ้านๆ เด้อจ้ะเด้อ อาจจะเว้าบ่ม่วน พี่น้องก็ให้มองผ่านไปซะเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องค่ะ งามคัก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับฟังและก็รับชมตลอดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดช่วงนี้ก็จะมีคลิปเห็ดหลายแน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ดีต่อใจหลายพี่น้อง ตื่นเต้นเวลาเก็บเห็ดนี่จ้ะ โมเมนต์ ปีนี้เห็ดหลายพี่น้อง โอ้ย ดีใจเด้จ้ะ ดีใจคัก ดีใจคัก วัน ดอกเห็ดจั่งใดจั่งไปงามกระดอกกระเดือเด้จ้ะ ตัดขาแบบสบายใจเลยพี่น้องคะ ถ้าตัดขาเห็ดออกไปจากป่าแล้วพี่น้อง เชื้อเห็ดก็จะอยู่ในป่านะคะ สิละจ้า ถ้าบ่ฟ้าวเฮาก็ตัดขาไปนำ ถ้าเอาขาเห็ดไปนำก็ต้องห่อกระดาษมาทิ้งไว้คือเก่าพี่น้อง เอามากลับเข้าป่าให้เพิ่นมีเชื้อ ปีหน้าจะได้เก็บเห็ดได้อีกนะคะ นี่ โอ้ย งามโพโลว่างานพี่น้องจ้า สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอด
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า